ครับส่งงานอีกชุดหนึ่งนะครับ เป็น Turbo Timer แท้ Micon แท้นะครับผม ติดตั้งใน Toyota Hilux Revo หัวเดียวนะครับ ลูกค้ามาจากตจวนะครับ นี่จะ test ระบบให้ดูนะครับว่าทำงานยังไงนะครับผม ปลั๊กตรงรุ่นนะครับ ตัวนี้ y-socket ไม่ตัดต่อสายไฟนะครับ นี่ครับผมสวิตช์มัน 9 นาทีนะครับ 9 นาทีอันนี้เราจะลองสัก1 นาทีให้ดูนะครับ ประมาณนี้ก่อนนะครับ นี่ก็ดับเครื่องนะครับ อันนี้แอร์ทำงานนะครับ เครื่องเสียง ทำงาน พอดับ สวิตช์ปุ๊บ แอร์ยังทำงานนะครับ แต่ว่าเครื่องเสียงจะดับนะครับ นี่ครับทำงานแล้วจะดังติดติดติดอย่างนี้เลยนะครับผม คอนแท้นะครับผมสนใจ ทักทายได้นะครับ สอบถามเข้ามาได้ครับผม ติดตั้งเสร็จดับเครื่องเสร็จนะครับ สามารถล็อกรถนะครับ ไปเข้าห้องน้ำหรือไปกินข้าวได้นะครับผมตั้งไว้ถึง1-9 นาทีนะครับ ตัวนี้ พอเรากินข้าวหรือเข้าห้องน้ำออกมา จะเข้ารถนะครับ ปลดล็อกได้เลย เสียบกุญแจ ไปต่อได้เลยนะครับ timer ก็จะตัดระบบ แล้วก็ ระบบก็ทำงานปกตินะครับ อันนี้ดับเครื่องก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้ามันครบ1 นาทีแล้ว มันก็จะดับของมันเองนะครับผม นี่ก็ใกล้ถึง1 นาทีแล้วนะครับ นี่ครับ รถก็ดับนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับผม Turbo Timer แท้นะครับ Micon นะครับ สนใจก็ติดต่อได้นะครับ ช่างจอยบางปะอิน 0884369547 นะครับผม ยินดีให้บริการนะครับ ขอบคุณครับ